สวัสดีค่ะ พบกับ Nee Nee Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบัวทิพย์เกสรนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ลายนี้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ยาว 85 เซนติเมตร พับให้เลยครึ่งนะคะ 1 นิ้วนะคะ เอาด้านยาวไว้ด้านบนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เส้นที่1นะคะ กับเส้นที่2ของเส้นที่1เลยค่ะ เส้นที่3ค่ะ คาบเส้นที่2นะคะ เส้นที่4นะคะ ลอดบ่วงเส้นที่1มาคล้องเส้นที่3ค่ะ เริ่มฐาน8นะคะ เราจะแยกคู่ขวาล่างนะคะ1เส้นขึ้นบนนะคะ ขวาบน แยกขวาบนนะคะ1เส้น ไปซ้ายบนค่ะ แยกซ้ายบน1เส้นนะคะ ลงมาซ้ายล่างค่ะ แยกซ้ายล่าง1เส้นนะคะ ไปขวาค่ะ ขวาล่างนะคะ สอดลอดขาแรกที่เราพับเลยค่ะ เราจะขึ้นลูกส้มนะคะ โดยหยิบขึ้นมา4เส้นนะคะ เริ่มจากเส้นซ้ายมือนะคะ1ขวาทับซ้ายนะคะ2 3ขวาทับซ้ายนะคะ4ก็ขวาทับซ้ายนะคะ ได้4เส้นแล้วนะคะ ข้างล่าง4ข้างบน4นะคะ ตอนนี้เราจะสลับกันขึ้นนะคะ โดยเบี่ยงออก1เส้นแล้วก็หยิบขึ้นมาค่ะ เส้นนี้เส้นแรกนะคะที่เราสลับขึ้นมาเราเอาไว้หน้ามือนะคะ เส้นต่อมาค่ะ ไว้หลังมือค่ะ ทำไมต้องไว้หน้ามือนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ เราจะแยกริบบิ้นค่ะ แยกเลยนะคะ แยกให้ได้ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ กลับด้านค่ะ3เส้นบนนะคะ เราจะสอดลอดขาแรกออกขาแรกเลยนะคะ เส้นที่2ค่ะ ขาแรกออกขาที่2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ ขาแรกออกขาที่3นะคะ กระชับเลยค่ะ กลับด้านค่ะ ตอนนี้เราจะพาด4เส้นนะคะ1 2 3 4นะคะเราจะหยิบเส้นนี้นะคะพาดนะคะ1 2 3 4นะคะ พาด4เส้นนะคะ ไล่มา หมดที่จะพาดแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีขาไปแล้วเหลือ4ขาค่ะ ขาขวานะคะ ลอดขาแรกออกขาแรกเลยค่ะ ขาขวาที่2นะคะ ลอดขาแรกออกขาที่2ค่ะ ขาขวาค่ะ ขาแรกออกขาที่3ค่ะ ขาสุดท้ายขาแรกออกขาที่4นะคะ กลับด้านแล้วก็กระชับเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะสอดล็อกริบบิ้นเลยค่ะโดยลอดไป3เส้นนะคะเราจะหยิบเส้นนี้นะคะ สอดลอดไปค่ะ3ขานะคะ1 2 3นะคะ1 2 3นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครทำ กลีบชั้นกลีบเส้นเดียวนะคะไม่ต้องใส่กลีบเสริมก็ทำต่อได้เลยนะคะ รอเราตรงนี้ได้เลย นี่เส้นเดียวค่ะสวยเหมือนกันค่ะ เราจะใช้กากเพชรนะคะเส้นที่2สอดไปด้านหลังอย่างนี้เลยค่ะ ดึงมาให้เท่ากันแล้วก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะครบทุกเส้นแล้ว เราจะนับ เราจะทำเส้นนี้นะคะ ถ้านับด้านหลังก็นับ3เส้นนะคะ1 2 3นะคะเราก็จะลงขานี้นะคะ แต่ถ้านับด้านหน้าก็1 2 3 4ค่ะลงขาที่5นี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะขาเดียวขาเดียวเลยนะคะ นับด้านหลังนะคะจะได้คล่อง1 2 3ลงขาที่3เลยค่ะ แล้วก็ขาต่อไปก็ขาด้านหลังไปเลยค่ะ เสียบขาหน้าเลยนะคะ เสียบขาเดียวนะคะลงขาเดียวเลยค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ สวยด้วยค่ะ นี่ค่ะได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะกระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะให้แน่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะเกสรเขาจะขึ้นมานิดนึงตรงกลางนะคะ เขาจะสวยมากเลยค่ะ เสร็จแล้ว เอาด้านที่มี ริบบิ้นไปหามือฝั่งที่เราประคองนะคะที่เราจับ เส้นถักจะอยู่ฝั่งขวา ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็ก้มลงมาอย่างนี้ค่ะ บิดอย่างนี้ค่ะ ขาเดียวนะคะ นี่คือเส้นที่เราทำเรามาแทงขาหลังหนึ่งเส้นนะคะ นี่นะคะเส้นนี้ที่เราทำไปเมื่อกี้ เราจะเอาขานี้มาเสียบขานี้นะคะ ดึงขึ้นมา ก้มลงไปแล้วก็บิดค่ะ ดึงมาแล้วก็บิดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจดูวิธีการจับนะคะ เราจะจับอย่างนี้นะคะดึงหงายขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะก้มมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็บิดอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าบางทีเราดึงเราทำเร็วเราก็จะดึงมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็บิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะกระชับทีละกลีบแล้วทำไปทีละกลีบเลยนะคะ กระชับ ขึ้นข้างหลังอย่างนี้เลยนะคะ เส้นด้านขวานะคะ ดึงเส้นที่เราทำลงมาเปิดทางดู ดึงกระชับค่ะหงายขึ้นไปเลยค่ะ เปิดลงมาดู ดึงค่ะกระชับ หงายขึ้นไปเลยค่ะ ตัวนี้อันสุดท้ายนะคะ จะยากหน่อยเราก็จะกด เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำกลีบต่อไปเลยนะคะ เราจะเปิดตรงนี้ขึ้นนะคะเพื่อที่จะใช้เส้นนี้แทงเข้าตรงนี้นะคะ ดึงหลังมา ดึงหงายขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็บิดค่ะ อย่างนี้นะคะ ดึงหงายมาก็บิดเลยค่ะ ดึงหงายมาบิดค่ะ ดูวิธีจับนะคะเพื่อนๆเราจับอย่างนี้นะคะ ดึงหงายมาเลยค่ะแล้วก็บิด ดึงหงายมาค่ะแล้วก็บิดค่ะ ดึงหงายมาแล้วก็บิดค่ะ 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 ได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะจัดกลีบค่ะ กดนิดนึงตรงนี้นะคะแล้วเราก็ดึง อย่าดึงแรงนะคะดึงแค่ตึงมือนะคะ กดนิดนึงแล้วก็ดึงค่ะ ถ้าชอบกลีบใหญ่ก็ดึงหลวมๆได้เลยนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะจัดกลีบค่ะ เพราะว่าริบบิ้นกากเพชรเขาจะขัดกันหน่อยๆ เนี่ยค่ะ เราจะตัดนะคะเพื่อนๆ1 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ1 นิ้วให้เหลือนะคะ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ ดันไปนะคะดันไปเข้ากลีบด้านหน้าเลยนะคะเข้าข้างล่างเลยค่ะ ดันเข้าไปใต้กลีบข้างหน้าค่ะ อย่างนี้ค่ะ สวยงามนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่เหรียญนะคะ ใส่ที่หลังตรงนี้ได้เลยนะคะ สอดเข้าไปค่ะแล้วก็ดันเบี่ยงๆอย่างนี้ค่ะให้ตามวงกลมเข้าไป ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้คลิปเราที่ ลงคลิปไปนะคะเห็นทันทีเลยคือกดกระดิ่งให้เป็นสีดำนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปหน้าเราจะมาทำแบบใหม่ให้เพื่อนดูนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ